สวัสดีครับ หลังจากที่แมนยูนี่ก็แพ้คาบ้านนะครับ ต่อหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดไปศูนย์ประตูต่อสาม มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเอริกเทนฮากค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ หลังจากที่ทางด้านเซอร์จิมนี่ก็จัดหานักเตะตามที่เอริกเทนฮากต้องการเนี่ยเขาอยากได้ใครเซอร์จิมก็จัดให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเดลิทไม่ว่าจะเป็นทางด้านมัสรุยนะครับ หรืออย่างเป็นทางด้านเซ็กซี่อ่ะนักเตะที่ได้รับโอกาสลงสนามนะครับ เกมล่าสุดที่พบกับลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีหลายๆคนนะครับที่เอริกเทนฮากอยากจะได้ แล้วสโมสรนี่ก็ประเคนนักเตะเหล่านั้นให้กับเอริกเทนฮากแต่จนถึงตอนนี้ครับเอริกเทนฮากก็ยังออกมาบอกนะครับว่าเรายังคงกำลังสร้างทีมอยู่ แฟนบอลก็เบื่อหน่ายคำนี้มากนะครับว่าโอ้โหคนอื่นนี่เขาไม่เห็นได้สร้างทีมยาวนานกันขนาดนี้เลยนะครับดูอย่างลิเวอร์พูลดิเห็นไหมไม่ได้สร้างอะไรเลยนะครับมาถึงปุ๊บก็ตูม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 เลยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมอยู่อย่างที่เอริกเทนฮากนี่ได้โอกาสที่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ ก็เรียกว่าทำให้โค้ชหลายๆทีมนี่อิจฉาเลยนะครับแต่ว่าแฟนบอลของทีมอื่นที่ไม่ใช่แมนยูนี่แหมก็เชียร์เหลือเกินนะครับบอกว่าแมนยูไม่ต้องปลดหรอกเอริกเทนฮากเนี่ยให้เทนฮากเนี่ยอยู่คุมทีมต่อนั่นแหละครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วแมนยูก็จะเป็นได้แค่ทีมกลางๆตารางแค่นั้นเองเอาเราก็ต้องรับสภาพนะครับว่าการโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันเป็นความจริงจริงๆอ่ะนะครับโหแพ้กับทางด้านลิเวอร์พูลสามประตูต่อศูนย์อ่ะทีนี้ทางด้านแกรี่เนวิลนี่ออกมาพูดอะไรบ้างนะครับเมื่อไหร่ที่เอริกเทนฮากจะโดนปลด โดยแกรี่เนวิลทำนายนะครับว่าเอริกเทนฮากนี่จะยังคงได้รับโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าโอกาสเขาเนี่ยจะอยู่ภายใต้ความกดดันเต็มที่เลยก็คือในช่วงคริสต์มาสครับ ได้มีการพูดกับทางด้านสกายสปอร์ตนะครับบอกว่าเอริกเทนฮากดีจะยังคงได้รับโอกาสอยู่ผมคิดว่าเขาจะได้รับจนกระทั่งถึงช่วงคริสต์มาสไม่มีข้อสงสัยเพราะว่าทางด้านอินีออสนะครับก็เพิ่งจะให้โอกาสเขานะครับใช้เวลาตัดสินใจสักพักหนึ่งแล้วก็ให้โอกาสเขาทำงานต่อเพราะฉะนั้นพวกเขานี่คงจะไม่รีบร้อนหรอกครับที่จะไปปลดเอริกเทนฮาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับความคาดหวังก็มีนะครับเซอร์จิมแดนแอนชเวิร์ธนะครับแล้วก็ทางด้านบริหารอีกหลายๆคนเนี่ยพวกเขาไม่โง่หรอกพวกเขาก็คือให้โอกาสเอริกเทนฮากแต่ว่าโอกาสนั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนเวลาอยู่ถ้าเอริกเทนฮากไม่สามารถจะทำผลงานได้ดีจนกระทั่งถึงช่วงคริสต์มาส คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับในขณะที่ทางด้านเจมี่กาลาเกอร์ก็บอกนะครับว่าผมก็คงจะเซอร์ไพรส์มากๆนะถ้าหากยังคงเห็นเอริกเทนฮากเนี่ยอยู่คุมทีมต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ก็อย่าลืมนะครับว่าเอริกเทนฮากนี่ก็เพิ่งจะได้รับสัญญาฉบับใหม่เพราะฉะนั้นคนที่ให้สัญญาใหม่นี่คงจะยังไม่รีบร้อนครับคงใช้โอกาสเอริกเทนฮากต่อครับอีกสัก สองถึงสาม เดือน เกมถัดไปของแมนยูนี่ก็แหมจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรนะนะครับเจอกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับเจอกับทางด้านคริสตันคริสตัลพาเลสนะครับหลังจากนั้นโอเคก็จะเจอศึกหนักครับพบกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นี่นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ระหว่างทางนี้ก็จะมีคาราบาวครับครับพบกับทางด้านบาร์นลีย์แล้วก็ยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยพบกับทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ครับ นี่เป็นโปรแกรมของแมนยูในเดือนกันยายนนี้นะครับ ตลาดการซื้อขายนะในลีกใหญ่ๆถือว่าปิดไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตาม เหล่านักเตะที่เป็นพวกฟรีเอเจนต์นี่ยังคงสามารถที่จะย้ายทีมได้อยู่นะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีรายงานข่าวนะครับว่ากำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะไปเอาราบิโออยู่ ราบิโอนี่ยังคงว่างงานอยู่นะนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีเขาบอกนะครับว่ามีปัญหาครับในตำแหน่งมิดฟิลด์อ่านี่คือแนวความคิดของท่านเอริกเทนฮาก คาซิมิโร่ทำผลงานผิดพลาดค่อนข้างจะเยอะจริงๆคือ ก็ไม่อยากจะไปโทษคาซิมิโร่ทั้งหมดนะครับต้องโทษทั้งทีมเลยนะครับบรูโน่จังหวะจ่ายบอลพลาดก็มีนะครับแต่ว่าจังหวะพลาดของเขาเนี่ยมันไม่ได้นำมาซึ่งการเสียประตูนะครับหรืออย่างทางด้านมาคาร์ฟอร์ดนั่นก็ทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับคอบบี้ไมนูมัสรุยนี่ก็คือเต็มเติมเกมรุกจนแบบจนลืมกองหลังอ่ะนะครับไม่ได้มาช่วยหลังเลยนะครับเนี่ยคือมันมันไม่ใช่ว่าเฉพาะทางด้านคาซิมิโร่นะครับมันเป็นทั้งทีมนะครับคือจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นที่ผู้จัดการทีมเวลาที่ว่าคือจนถึงขนาดนี้แล้วนี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะให้นักเตะเนี่ยเล่นในตำแหน่งอะไรนะครับเล่นในแผนการเล่นแบบไหนครับ เอาทีนี้ในเรื่องของนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็ต้องการอยากจะได้ทางด้านราบิโอนะครับถึงแม้ว่าจะได้อูกาเต้มาแล้วแต่ว่าฟังการให้สัมภาษณ์ของทางด้านเอริกเทนฮากนี่ก็โอ้โหส่ายหน้าเลยเขาบอกนะครับว่าอูกาเต้นี่กว่าจะปรับตัวเข้ากันกับระบบของแมนยูได้ก็น่าจะใช้ระยะเวลาหลายสัปดาห์นะครับหรือว่าเป็นเดือน แล้วจะไปเซ็นมาทำไมเซ็นมาแล้วบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาอีกเป็นเดือนเราต้องการนักเตะที่มาแล้วมันสามารถจะใช้งานได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ก็บอกนะครับว่า อาจจะพิจารณาในการที่ไปเอาราบิโอนะครับนักเตะชาวฝรั่งเศสซึ่งตอนนี้ก็เป็นฟรีเอเจนต์อยู่นับตั้งแต่ออกจากทางด้านยูเวนตุสครับ และในข่าวนี้มีการระบุนะครับว่าตัวแทนของราบิโอนี่ต้องการที่อยากจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่สิบล้านยูโรต่อปีซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูนะครับว่าทางด้านอินีออสนี่จะยอมหรือเปล่านะครับสิบล้านยูโรต่อปีนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแต่ว่าก็จะประหยัดนะครับในเรื่องของค่าตัวครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของแมนยูได้จริงๆหรือเปล่าครับ ทางด้านพอสโคนี่ก็ได้ออกพูดถึงอูกาเต้ด้วยนะครับบอกว่ายอมรับนะว่ารู้สึกวิตกกังวลนะครับกับทางด้านอูกาเต้เพราะว่าตอนนี้นี่อูกาเต้นี่โดนคาดหวังเอาไว้เยอะเหลือเกินโดยอดีตนักเตะมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่าอูกาเต้เนี่ยคือจะต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างครับเขาจะต้องเป็นนักเตะที่สามารถที่จะทำให้ทีมเนี่ยมันดีขึ้นตรงนี้มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะยากนะนะครับโหคือ นักเตะแค่คนเดียวจะมาเปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนั้นเหรอคือตอนนี้นี่ทุกคนก็คือคาดหวังนะครับว่าอ่ะอย่างน้อยก็มีอูกาเต้นะครับที่ว่าน่าที่จะฝากความหวังเอาไว้ได้นะครับเพราะว่าดูจากโปรไฟล์ที่ผ่านมานี่ผลงานของเขาดีมากๆแต่พอสโคก็บอกนะครับว่าผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะว่าแค่ทางด้านอูกาเต้คนเดียวเนี่ยจะสามารถทำให้ทีมมันดีขึ้นได้ครับแต่ก็รอดูแล้วกันนะครับเผลอๆดีเดือนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นอูกาเต้นี่ออกสตาร์ทให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้นะครับเนี่ย อ่ะทีนี้มาดูอัตราต่อรองหน่อยละกันนะครับว่าถ้าหากเอริกเทนฮากดีโดนปลดขึ้นมาจริงๆเนี่ย ใครครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูซึ่งเต็งหนึ่งในเวลานี้นี่ต้องบอกนะครับว่าถ้ามาจริงๆแมนยูก็คงจะสเต็ปเดิมครับเพราะเผลออาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้ครับ โดยด้านสกายเบสนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายในอังกฤษนี่ออกมาบอกว่า เกร็กเซาเกตครับอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเป็นเต็งหนึ่งครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมของ Red Devil ถ้าหากทางด้านเอริกเทนฮากนี่โดนปลดออกจากตำแหน่งจริงๆโดยล่าสุดนี่อัตราต่อรองอยู่ที่สองต่อหนึ่งครับ ส่วนเต็งสองเอ๊ะไม่น่าจะใช่ละมั้งนี่สำหรับทางด้านพอเชติโน่หลังจากที่ได้มีการตกปากรับคำนะครับไปเป็น ผู้จัดการทีมให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับแต่ว่าพอเชติโน่นี่ก็ยังเป็นเต็งสองนะครับอยู่ที่ห้าต่อสองครับ เต็งสามคนนี้อาจจะมาเร็วกว่าที่หลายๆคนคิดก็ได้นะครับรุดฟานิสรอยเนี่ยใครๆก็มองนะครับว่ารุดนี่คือตอนที่มีการแต่งตั้งรุดเข้ามาเป็นผู้ช่วยของเอริกเทนฮากนี่ทุกคนมองนะครับว่าแสดงว่าแมนยูนี่ตั้งใจนะครับว่าจะให้รุดเนี่ยมาแทนที่ของเอริกเทนฮากในอีกสักปีสองปีข้างหน้าแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดก็ได้โดยทางด้านรุดฟานิสรอยนี่โอกาสที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเอริกเทนฮากนี่เต็งสามอยู่ที่สี่ต่อหนึ่งครับ ตามมาด้วยทางด้านเครันแมคเคนนานะครับ โค้ชของทางด้านอิปสวิชครับอยู่ที่หกต่อหนึ่งแล้วก็โทมัสทูเคิลครับอดีตผู้จัดการทีมของทางด้านเชลซีครับอยู่ที่เก้าต่อหนึ่ง แล้วก็พบกับ Inside MAN UTD ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ